このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
โจรูโน่ โจบาน่า เจ้าของ Stand Gold Experience ลูกชายของดีโอพลัสโจนาธานอายุ สิบห้า ปี อาศัยอยู่ในประเทศอิตาลี โดยนิสัยของโจรูโน่คุงเนี่ยก็เป็นคนที่รักความถูกต้อง มีความคล้ายคลึงกับโจนาธานและโจทาโร่ผสมกัน แต่เขาไม่ได้รับพลังแวมไพร์มาจากพ่อของเขาอย่างดีโอ แต่ก็เหมือนเขาจะได้รับ charisma ที่ดึงดูดผู้คนมาจากดีโออยู่ด้วยนะ อย่างฟูโก้ก็เคยพูดว่าเขาไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ แต่โจรูโน่เป็นคนที่สามารถเชื่อถือได้นะ และด้วยอดีตที่วัยเด็กโจรูโน่เคยไปช่วยเหลือมาเฟียเอาไว้คนหนึ่งทำให้เขาได้รับการช่วยเหลือจากมาเฟียคนนั้นด้วย โจรูโน่ก็เลยโตขึ้นต้องการเป็นหัวหน้ามาเฟีย รวมถึงกวาดล้างแก๊งที่มันขายยาเสพติดให้กับพวกเด็ก ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าโจโจ้ภาค ห้า เนี่ยจะมีการเล่นกับคำว่าคาคุโกะที่แปลว่าการเตรียมใจ การทำใจยอมรับสิ่งที่จะต้องเจอแบบเยอะมากๆ เยอะโคตรๆนะ อย่างตอนที่บูจาราตี้สู้กับโปรชูตบูจาราตี้เขาก็พูดว่าเขาเตรียมใจมาแล้ว ที่จะต้องเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยง เพื่อทำภารกิจให้ลุล่วงและปกป้องลูกทีม ส่วนโจรูโน่คุงเนี่ยก็มีการพูดคำนี้ตั้งแต่แรกที่เจอกับบูจาราตี้เลยว่าเขาเตรียมใจไว้แล้วว่าถ้าเข้ามาสู่วงการนี้แล้วจะต้องเจออะไรบ้าง แล้วไม่ใช่แค่คำพูดเท่านั้น การกระทำของโจรูโน่บางอย่างก็เห็นชัดเจน บางอย่างก็ทำแบบซ่อนความหมาย แต่ก็รู้เลยว่าเขาเป็นคนที่เตรียมใจมาพร้อมแล้วจริงๆ ตอนที่โจรูโน่เข้าไปเป็นสมาชิกของแก๊งบูจาราตี้ตอนแรก เลโอเน่อาบาคิโอได้เอาเยี่ยวตัวเองมาเสิร์ฟเป็นชาให้โจรูโน่ดื่ม และโจรูโน่ก็ใช้ความสามารถ Stand ตัวเองเปลี่ยนฟันซี่หนึ่งให้กลายเป็นแมงกะพรุนที่แทบจะไม่มีน้ำอยู่ข้างในให้ดูดน้ำของอาบาคิโอแทน แต่อย่างไรก็ตามโจรูโน่ก็พูดเองว่าแมงกะพรุนนั้นส่วนประกอบหลักในตัวมันเป็นน้ำ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้ที่ปากของโจรูโน่จะไม่ได้สัมผัสกับน้ำของอาบาคิโอเลย คืออย่างน้อยก็ต้องมีน้ำแตะริมฝีปากหรือเข้าไปในร่างกายของโจรูโน่บ้างแหละ แต่สำหรับโจรูโน่คงที่เป็นคนที่เตรียมใจมาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องแบบนั้นเลย character ของโจรูโน่นั้นมีความคล้ายคลึงกับคุโจโจทาโร่ตัวเอกของภาค สาม คือทั้งคู่จะไม่สูญเสียความมั่นใจของตัวเอง และใจเย็นในการต่อสู้ตลอดเวลา แต่เหตุผลที่ทั้งคู่ทำแบบนั้นแตกต่างกันมากๆ ถ้าพูดจะพอให้เห็นภาพง่ายๆ ก็ถ้าเราแบ่งประเภทของคนเป็นเหมือนสัตว์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสัตว์ใหญ่ที่แข็งแกร่งและสัตว์เล็กที่อ่อนแอสำหรับโจทาโร่นั้นเป็นมนุษย์ประเภทแข็งแกร่งอย่างเช่นสัตว์ใหญ่อย่างแน่นอน โจทาโร่แทบจะไม่เคยสูญเสียความมั่นใจในการต่อสู้เลย เพราะเขามั่นใจในตัวเองว่าจะสามารถเอาชนะอุปสรรคที่ยากๆไปได้ด้วยความสามารถของตัวเอง แต่โจรูโน่จะแตกต่างกับโจทาโร่ คือการที่โจรูโน่ไม่เคยสูญเสียความมั่นใจในการต่อสู้ไปนั้น เพราะเขาเชื่อมั่นในความหวังและอนาคต และเชื่อมั่นในคนอื่น เชื่อมั่นในความสามารถของมิตรสหาย ซึ่งก็คงจะมาจากการที่เขาเคยได้รับการช่วยเหลือจากมาเฟียในวัยเด็ก โจรูโน่เป็นคนที่ประเภทที่คิดว่าถ้าการกระทำถูกต้องแล้วล่ะก็โชคชะตาของสิ่งนั้นๆน่ะจะถูกโลกปกป้อง support และนำพาไปสู่ชัยชนะได้ คล้ายกับหางเสือของเรือ ถ้าเกิดตั้งมันในทางที่ถูกต้องเนี่ยเรือจะมุ่งไปข้างหน้าอย่างแข็งแรงและทิศทางที่ถูกต้องเสมอ แต่อย่างไรก็ตามโจรูโน่ก็เป็นคนที่ไม่เชื่อว่าชัยชนะนั้นน่ะจะเป็นสิ่งที่ได้มาอย่างง่ายดายและปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน ถ้าเป็นกรณีโจทาโร่เนี่ยเขาจะปัดขับไล่ภัยคุกคามศัตรูของเขา ออกไปด้วยพลังสุดโหดของตัวเองและเอาชนะศัตรูไปได้แต่โจรูโน่เป็นคนที่เลือกเอาภัยคุกคามนั้นเข้ามาอยู่กับตัวเองเลยอย่างตอนที่สู้กับ Soft Machine ที่เขาเสี่ยงชีวิตตัวเองเป็นเหยื่อเพื่อให้อาบาคิโอและบูจาราตี้สามารถแก้ไขปริศนาได้หรือตอนที่สู้กับ Man in the Mirror เขาก็ยอมให้ตัวเองติดไวรัสสุดอันตรายของ Purple Haze จนทำให้สามารถช่วยฟูโกเอาไว้ได้คือพูดง่ายๆว่าโจรูโน่เตรียมใจที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นความตายอย่างไม่ลังเลถ้ามันเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแน่นอนว่ามันดูจะเป็นกลยุทธ์ที่ดูค่อนข้างไร้เหตุผลเพราะเอาตัวเองไปเสี่ยงแต่สำหรับโจรูโน่เขาก็เลือกมันเพราะมันมีโอกาสที่จะทำให้เขาชนะได้อย่างธรรมชาติคล้ายๆกับพวกสัตว์ตามป่าที่เป็นสัตว์เล็กสัตว์อ่อนแอสัตว์เหล่านี้มักจะเป็นเป้าหมายของเหยื่อของพวกสัตว์ที่แข็งแกร่งและเพราะพวกมันรู้ว่าตัวเองอ่อนแอและสู้ไม่ได้จึงทำให้พวกมันเรียนรู้ว่าจะเอาตัวรอดจากสัตว์ที่แข็งแกร่งพวกนั้นได้ยังไงและมันก็เป็นหนึ่งในแท็กติกที่โจรูโน่ใช้ในการต่อสู้มาเกือบตลอดเพราะเขาเชื่อในความหวังและอนาคตจึงทำให้เขามีความมั่นใจในตัวเองว่าจะต้องรอดและเอาชนะวงล้อแห่งชะตากรรมไปได้อย่างตอน Man in the Mirror เนี่ยเขาก็เชื่อว่าการช่วยเหลือฟูโก้เป็นสิ่งที่ถูกต้องต่อให้มันเป็นปฏิปักษ์กับความคิดของอาบาคิโอหรือลูกทีมคนอื่นที่ต้องเน้นภารกิจไว้ก่อนช่วยเหลือเพื่อนคำพูดที่ว่าโจรูโน่โจบาน่าคนนี้มีความฝันแน่นอนว่ามันเป็นเป้าหมายที่ดูสูงเกินเอื้อมสำหรับเด็กวัยสิบห้าอย่างโจรูโน่แต่เขาก็ดิ้นรนเพื่อจะเอามันมาให้ได้และโจรูโน่ก็เตรียมใจในการที่จะต้องเจ็บปวดและสกปรกแปดเปื้อนมาในเส้นทางที่เขาเลือกแน่นอนว่าแม้กับการต้องกินน้ำของอาบากิโอเข้าไปในร่างกายตัวเองก็จะทำให้ปากตัวเองต้องเปื้อนแต่เขารู้ว่ามันทำให้สมาชิกในทีมประทับใจเขาและเพื่อให้การทำงานในทีมมันราบรื่นต่อไปได้โจรูโน่ก็จะยอมทำอย่างไม่ลังเลอย่างไรก็ตามตอนที่โจรูโน่เคยพูดกับมิสตาในการสู้กับกิอักโจว่าการเตรียมใจของโจรูโน่นั้นไม่ใช่การที่ตัวเองรู้สึกผิดแล้วชดใช้ความผิดด้วยชีวิตเพื่อเป็นการรับผิดชอบแต่การเตรียมใจของเขาอ่ะมันหมายถึง
覚悟とは暗闇の荒野に進むべき道を切り開くことだ。
หรือความหมายก็คือต่อให้ทางมันยากแค่ไหนการยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ใช่การเตรียมใจแต่การคิดหาวิธีที่ถูกต้องหาทางที่ควรจะไปซึ่งอาจจะเป็นเส้นทางที่ไม่เคยเจอมาก่อนตั้งหากคือการเตรียมใจซึ่งก็ตรงกับแนวคิดของโจโรโน่ที่เชื่อมั่นในความหวังและอนาคตอยู่เสมอดังนั้นการที่โจโรโน่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับอันตรายความเป็นความตายเนี่ยก็เพราะว่าเขารู้ว่ามันจะทำให้เขาได้รับชัยชนะมาอย่างแน่นอนในการ์ตูนเรื่องโจโจ้ตั้งแต่ภาคหนึ่งจนถึงภาคสี่ตัวละครเอกจะเป็นแกนกลางหลักในการต่อสู้และมีตัวละครอื่นๆคอยช่วย support แต่ทว่าในภาค ห้า ตัวละครเอกอย่างโจโรโน่กลับทำหน้าที่เป็นฝ่าย support เพื่อนๆแทนและทำหน้าที่ได้อย่างโดดเด่นมากๆด้วยโจโรโน่เป็นคนที่คอยให้คำแนะนำกับทุกๆคนในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่จะต้องตัดสินใจโจโรโน่มักจะเลือกเส้นทางหรือคำตอบที่ถูกต้องให้กับเพื่อนๆคนอื่นเสมอแถมยังเป็นคนที่สงบนิ่งและอ่านสถานการณ์รอบๆได้อย่างถูกต้องโจโรโน่ก็เป็นคนแรกในทีมที่มองออกว่าความสามารถ The Grateful Dead ของโปรชูดมีเรื่องอุณหภูมิในร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องโจโรโน่เป็นคนแรกที่มองออกว่านารันชาโดนสิ่งผิดปกติอย่างสแตน Talking Head เล่นงานทำให้พูดไม่ตรงกับสิ่งที่คิดโจรูโน่เป็นคนแรกที่มองออกว่าถ้าเกิดเคลื่อนที่ลงที่ต่ำจะทำให้ความสามารถของ Green Tea ของช็อกโกแลตต้าทำงานและแน่นอนในศึกสุดท้ายเขาก็เป็นคนแรกที่มองออกว่าเดียโบโรสิงอยู่ในร่างของใครสักคนในทีมตัวเองแถมไม่ใช่แค่คอยไกด์เพื่อนๆเท่านั้นนะโจรูโน่ยังคอยสังเกตอาการของเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาอย่างบูจาราตี้ที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเขาก็เป็นคนแรกและเป็นคนเดียวที่สังเกตเห็นแถมระหว่างการต่อสู้เนี่ยโจรูโน่ก็คอย heal รักษาบาดแผล ชิ้นส่วนที่ขาดหายของเพื่อนๆทำให้เพื่อนๆในทีมบางคนที่อาจจะอคติกับโจรูโน่ในตอนแรกก็รู้สึกประทับใจเงียบๆต่อโจรูโน่และคนอ่านหลายๆท่านก็คงรู้สึกประทับใจต่อโจรูโน่เช่นเดียวกันและที่สำคัญมากๆเลยก็คือโจรูโน่จะไม่ทำตัวเด่นหรือเอาตัวไปอยู่ข้างหน้ามากเกินไปในใจเขามีจิตวิญญาณที่ร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลาตอนที่เวลาเพื่อนๆต้องสู้แต่เขาอ่ะก็คอย support เพื่อนๆให้แสดงฝีมือหรือพลังของพวกเขาอ่ะอย่างสุดความสามารถซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าชื่นชมมากแถมโจรูโน่ยังเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นจากความสำเร็จชัยชนะหรือความล้มเหลวอย่างตอนที่เขาสู้กับเบบี้เฟสโจรูโน่ได้เรียนรู้ความสามารถของเบบี้เฟสที่เปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็น object ชิ้นเล็กๆต่างๆได้เนี่ยโจรูโน่ได้พูดกับเบบี้เฟสว่า人というのは成功や勝利よりも失敗から学ぶことが多いหรือแปลว่ามนุษย์เราเนี่ยเรียนรู้จากความผิดพลาดมากกว่าความสำเร็จหรือชัยชนะเยอะจนทำให้โจรูโน่ได้ความสามารถในการสร้างชิ้นส่วนมนุษย์ได้และในการต่อสู้หลังๆของภาคเนี้ยก็เลยแขนขาดชิ้นส่วนกระจุยกระจายแต่ไม่เป็นไรเพราะมีโจรูโน่คุงอยู่ในโลกการทำงานยุคนี้เนี่ยจะแบ่งคนออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆอย่างแรกก็คือคนที่ถนัดในการเป็นผู้นำในการไปอยู่ข้างหน้าและดึงดูดผู้คนให้อยู่รอบๆเขาได้และอีกประเภทเป็นคนที่ถนัดในการ support ช่วยเหลือคนอื่นๆอยู่ในเบื้องหลังสำหรับโจรูโน่แล้วเนี่ยเขาก็คงเป็นคนที่คอย support และให้คำแนะนำเพื่อนๆแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่สามารถ influence หรือดึงคนอื่นๆให้อยู่รอบตัวเขาได้ในทางกลับกันเนี่ยเพราะการที่เขาคอยให้คำแนะนำคนอื่นๆอย่างถูกต้องนี่แหละทำให้คนอื่นรับฟังเขาซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของการเป็นผู้นำอย่างหนึ่งเลยคนที่เป็นหัวหน้าอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดโอเคว่าก็ต้องเก่งระดับหนึ่งแต่ต้องสามารถ support ทำให้คนในทีมสามารถปล่อยความสามารถของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่นั่นแหละคือสิ่งหนึ่งที่คนที่เป็นหัวหน้าควรจะมีเลยและโจรูโน่ก็มีสิ่งนี้อย่างเต็มเปี่ยมก็เลยทำให้ผลลัพธ์ทุกอย่างของทีมมันออกมาดีแม้เขาจะไม่ใช่หัวหน้าเต็มตัวเหมือนบูจาราตี้แต่การชี้นำหลายๆครั้งของโจรูโน่เนี่ยก็ทำให้ทีมประสบความสำเร็จในตอนท้ายที่สุดถึงเพื่อนร่วมทีมจะตายไปครึ่งหนึ่งก็เถอะอ๋อแถมเขายังรับไม้ต่อจากผู้นำบูจาราตี้มาสานต่อให้สำเร็จลุล่วงได้ตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกโอเคครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วเหมือนกันแต่โจรูโน่น่าจะยังมีประเด็นให้เล่นได้อีกนะเอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันคลิปใหม่แล้วกันสวัสดีครับ